สวัสดีครับวันนี้ก็มานอกเรื่องไก่ชนนิดนึงนะ เสียงอะไรวะ แปลกเว้ย เสียงดังแต่ไม่มีอะไรพอจ้องแล้วมองไป ก็ไม่มีอะไรเว้ยแต่เสียงดัง นอนผิดที่โบราณเขาว่าซื้อที่จริงไหมครับ ตั้งไว้ใต้หมอน คืออย่างนี้กรณีนอนผิดที่แล้วที่โบราณเขาบอกว่าเอาตังไว้ใต้หมอนเป็นการซื้อ ที่ของเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย คือถ้ามันทำแล้วเราสบายใจทำแล้วเรานอนหลับฝันดีเนี่ย ทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ หลับได้ยาวๆทำไปเลยครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกไม่มีข้อกฎหมายไม่มีใครบัญญัติไว้ ว่าถูกหรือผิด อะไรที่ทำแล้วสบายใจทำแล้วดี ทำไปเลยครับ ถามว่า เจ้าที่เนี่ย ที่เรา ซื้อที่เนี่ยเราเรียกเขามาพิสูจน์ได้ไหมไม่ได้ ผมก็รู้ว่าไม่ได้แต่ทำแล้วมันสบายใจปะล่ะ สบายใจทำไปเลยทำแล้วเดือดร้อนใครไหมไม่เดือดร้อนยิ่งทำได้เลยถ้าไม่เดือดร้อนใคร เหมือนกัน นรกสวรรค์พี่น้องคิดว่ามีจริงไหม ผมเนี่ยคิดว่ามีจริง แต่ให้ผมพาไปดูพาไปพิสูจน์ได้ไหม ไม่ได้ จะไปยังไงนรกสวรรค์เนี่ย ถูกป่ะครับ เหมือนบาปบุญเนี่ยบาปกับบุญเนี่ยพี่น้องว่ามีจริงไหม ผมว่ามีจริงนะ ถ้าคิดว่าบาปบุญไม่มีจริงเนี่ยโอ้โหโลกนี้โหดร้ายอยู่ยากเลยครับพี่น้อง ศีลธรรมจริยธรรม ความปลอดภัย ความดีต่างๆเนี่ย จะหาได้ยิ่งยากยากยิ่งเลยถ้าคำว่าบาปบุญไม่มีจริงเนี่ย แต่ถามว่าพิสูจน์ได้ไหมให้พาไปดูบาปกับบุญได้ไหม พิสูจน์ไม่ได้พาไปไม่ได้ เข้าใจไหมครับแต่คิดว่ามันมีจริง เหมือนกันเรานับถืออะไรเนี่ยแล้วมันดีเนี่ย ไม่เดือดร้อนใครเนี่ยนับถือไปเลยครับอย่างผมนับถือพระ รู้สึกมีความมั่นใจ รู้สึกมีพระแล้วมันอุ่นใจ นับถือไปเลยครับบางคนกับพระเยซูบางคนกับพระอัลเลาะห์ จะเป็นพระถังซัมจั๋ง จะเป็นเปาบุญจิ้นวังเฉามาฮั่นนับถือแล้วมันดีนับถือไปเลยนับถือลูกสนุกแล้วมันดีนับถือเครื่องเวทเทรนนิ่งที่เล่นเนี่ย แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีเนี่ย ไม่เดือดร้อนใครเนี่ย นับถือไปเลยครับไม่มีข้อกฎหมายใดๆห้ามทั้งสิ้น บางคนเนี่ยนะ ห้อยกระดูกพ่อแม่ บางคนห้อยฝันพ่อแม่บางคนห้อยผ้าถุงพ่อแม่ ทำได้ไหมทำได้ครับ ห้อยแล้วรู้สึกดี รู้สึกบุญของพ่อแม่จะปกครองคุ้มครองเรา เรารู้สึกดี ทำได้เลยครับไม่มีข้อกฎหมายไม่มีอะไรมาบัญญัติว่าผิดหรือถูกทำแล้วดีทำไปเลยทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำไปเลย โอเคนะครับพี่น้องใช้ชีวิตแบบที่ผมบอก โคตรสบายเลยครับ โอเค